สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเรียกสิพาเฮ็ดส้มผัก มาเฮ็ดส้มผักนำยายพี่น้องผักกาดตีนหมี มามาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำยาย นี่พี่น้อง สามต้นยี่สิบห้าบาท ต้นบางง่ายหนึ่ง อืมนี่เป็นที่มันงาม ซอยจังสิพี่น้อง ซอยพี่น้อง ซอยเป็นชิ้นน้อยๆ หน้าหนาวเนี่ยนี่เป็นยากเลยพี่น้องส้มผัก ปกติยายคั้นส้มผักนี่สิคั้นยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็กินได้แต่อากาศมันร้อน นี่อากาศมันเย็นก็สิอาจจะเป็นสองสามมื้อพุ่นบ่จัก ไปเบิ่ง ไปเบิ่งขั้นตอนคั้นนำยายเด้อบัดนี้ มามาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนคั้นนำยาย พี่น้องโอ้อากาศจะมันหนาว เย็น นี่พี่น้อง นี่เป็นน้ำซาวเขาเด้อนี่เด้อน้ำข้าวมาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง น้ำข้าวมา เฮาแช่ข้าวแล้วเฮาก็ เอาน้ำมันมาคั้นส้มผักพี่น้องเฮาก็บ่ต้องใส่ข้าวเหนียวเฮาใส่อันนี้เลย ต้องใส่ข้าวเหนียว ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือ สูตรยายยายสิใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลใส่ชูรสด้วยพี่น้อง ขัน เฮาขันเฮาอย่าให้มันมุนหลายผักอันนี้มันกรอบ เฮาบ่ใส่ข้าวเหนียวพี่น้องเฮาใส่น้ำมาข้าวมาน้ำเจ้าข้าวเฮา เอาบ่กันให้มันมุน เอาคอยมือเบาๆ คั้นใส่หม้อแล้วเราก็ปิดฝาเลยพี่น้องเข้าตู้ไว้บัดนี้ ชิมเบิ่งเนาะพี่น้องชิมเบิ่งน้ำมันนัวบ่ ใส่เกลืออีกจักหน่อยพี่น้อง ใส่เกลืออีกจักหน่อยให้มันนัวเกลือ น้ำตาลจักหน่อย ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ใส่น้ำตาลแล้วแต่แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเนาะสูตรนี่ สูตรยายมันใส่น้ำตาลแหน่ ยามมันเปรี้ยวมันก็สิออกเปรี้ยวๆออกหวานจักหน่อย อืมพี่น้องแล้วล่ะบ่มีหยังนี่แค่นี้ค่ะ อืม แล้วล่ะ เราก็โคมๆลงให้น้ำมันท่วม อืมพี่น้อง นั่น มื้ออื่นพุ่นแล้วจั่งสิกินได้เพราะว่าอากาศมันเย็น อืม เด้อรอกินน้ำยายเด้อมันเป็นซะก่อน มันเปรี้ยวได้ยายสิพาป่น ป่นปลาทูพี่น้องกินกับส้มผักโอ้ยแซ่บคัก คลิปสั้นๆเนาะพี่น้องอาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ